อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชลพฤกษ์รีสอร์ทนะฮะ ฮะ มาทำกิจกรรมนิดหน่อยนะฮะที่ชลพฤกษ์รีสอร์ทนะฮะ เกือบถึงนครนายกนะ ยังไม่ถึงนครนายก เราก็เลยเอาจักรยานมาด้วยนะสองคันวันนี้ กับลูกชายนะฮะ ที่เที่ยวสวยๆนะ ชลพฤกษ์รีสอร์ทนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นหาหมวกกันเตรียมตัวไป ฮะ ใส่หมวกจักรยานก่อนนะฮะ นี่หมวกมดแดงตะแคงตีนเดินนะเห็นไหมเห็นไหม มดแดงตะแคงเดินนะฮะนี่ดูหมวกนี่สุดยอดเลยไหมนี่ ข้างบนนะฮะ มดแดงตะแคงเดินไม่ใช่ตะแคงตีนอ่ะวันนี้เรามิ้นมาสองคันไปเอาจักรยานออกหน่อยแล้ว ใส่หมวกก่อนนะฮะ อืม นี่ฮะ เป็น เอ่อเพื่อสุขภาพที่ดีนะมากินได้เลยไป ทำให้เราไปได้ไกลขึ้นนะฮะ เนี่ย ฮะเป็นในรูปซองนะแช่เย็นมาสบายๆกินง่ายนะฮะกินในรูปซองใช่
ดีเลย ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยเลย
ยกจักรยานไปดูไป กลางนี้เนี่ยอ่ะกลางจักรยานหน่อยแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
และ
ไหนพ่อกินมั้ย มันฉีกง่ายๆนะฮะก็ฉีกฉีกซองนี้แค่บิด มันมีที่บิดให้เรียบร้อยนะ นี่นะฮะ แล้วก็มันบิดปุ๊บเราก็กินได้เลย อืม อืม นี่นะฮะ อ่ะกางรถก่อน เดี๋ยวพ่อเอาขยะไปทิ้งแป๊บหนึ่ง ก็คือว่าช่วยให้ อ่าอะไรนะ ให้เรามีพลังงานมากขึ้นนะเป็นวิตามินนะฮะวิตามิน
ใช่ แล้วสดชื่นไง
สดชื่น
กิน
อ่า ล้อสิบสี่นิ้วนะฮะ พกง่าย สบายมาก
เชื่อ
วิธีวัดเบาะยังไงรู้ไหม วิธีวัดเบาะ เดี๋ยวจะบอกให้อ่ะนี่นี่
ยังไงนะ
วิธีวัดว่า อ่า อันนี้กับเราเปล่า ก็คืออย่างนี้
แบบนี้
เนี่ย ทำนี้ เนี่ยเอามือเบาะอย่างนี้นะ แล้วก็ไปแตะตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะ ก็คือแตะอย่างนี้ เอานิ้ว เอานิ้วที่ยาวที่สุดนิ้วกลางเนี่ยแตะให้มันพอดีเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้นะ เนี่ย ตรงหัวไหล่นี่นี่
อ๋อ
เนี่ย ตรงนี้นะ เราลงมาอย่างนี้ แล้วก็แตะอย่างนี้
ก็คือพาดไว้
อ่า เป็นวิธีพื้นฐานก่อน เบื้องต้นก่อน
อืม
ถ้าให้มันตึง ไม่ ไม่ใช่มือหย่อนอย่างนี้นะ ก็คือให้มือมันตึงพอดี ไม่ ไม่ใช่ยืด
มือมันตึง
จนจนนี่นะ เนี่ยให้มันตึงพอดี ก็คือพอดีกับตัวเรา เอาลองแตะสิ อ่ะ คันไหน อ๋อเจ้าคันนั้นเหรอ
คันนี้ ใช่ใช่
อ่ะ พ่อคันนี้เอง เอาลองแตะดู อ่ะ ลองเอื้อมแตะพอดีไหม
อันนี้เกิน
อ่ะ นี้ไม่ ไม่ได้ อ่ะ เอา
ต้องสูงนี่
เอาขึ้นมาอีก เออ ขึ้นมาอีก ให้พอดีพอดีลองไปถูกรถเขา
ตรงนี้ก่อน
เออ อ่ะ ลองดู ลองแตะไป เราล้อ ได้ทุกล้อนะฮะ สิบสี่นิ้ว ไม่ ไม่ถึงไม่ถึงเอาลงนิดนึง
อ่านี้ไม่ถึง
ยืดปากไป อ่ะ ลองดู ให้มันพอดีพอดีสบายสบาย อ่า นี่แหละสบายสบาย เห็นป่ะ แต่สบาย อ่ะ ไป เดี๋ยวเราลองขี่กัน ตอนนี้เมื่อกี้พ่อแตะแล้วนะคันนี้ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไป นี่ นะ ชลพฤกษ์ รีสอร์ทนะฮะ นครนายกนะโซนนี้ก็จะน่าเที่ยวสวยๆนะ ชลบุรีเลย นะ เราเอามาสองคันนะฮะ นี่ มีมิ้นท์สีรุ้ง หนึ่งคัน เมื่อกี้แตะแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้ว
อ่า อ่ะคราวนี้ลองขี่ซิเบื้องต้นได้ไหมอ่าแตะแล้วลองลองลองพิสูจน์ดูว่า มันจะพอดีไหมขาจะตึงพอดีไหม ขี่ตรงนี้แหละลื่นๆ เป็นไง
นี่มันก็จะมันก็จะตึงเหมือนตึงพอดีเลย
โอเคไหม พอดีไหม
เนี่ยมันก็จะแบบตึง
อ่า แต่มันมันใช้เบื้องต้นได้นะ แต่ตอนจริง ๆ เราต้องมาขี่เราต้องวัดกัน เราต้องลองดูอีกที แต่ว่า ถือว่าโอเคนะ เราคือเราวัดเบื้องต้นไง ให้พอดีกับตรงเนี้ยที่บอกว่านะ ถ้าเกิดคนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะ นี่นะ ก็คือใครที่เป็น อย่างนี้นะเราแตะเงี้ย เห็นไหมเนี่ย นี่นะหัวไหล่นะ มาแตะนี้นี่ตรงนี้ไม่ต้องเอื้อมมากแล้วก็ไม่ต้องย่นมากอย่างนี้นะก็คือให้พอดีกับตรงนี้ตรงกลางนี้นะ มันก็จะพอดีเดี๋ยวจะ
เหมือนยืดแขนปกติตึงๆยืดแขนแบบทั่วไป
อ่าเดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะ แขนก็ประมาณเนี้ย นะมันก็ขาก็จะตึงพอดี นะ
เนี่ยมันก็จะตึงพอดี
เนี่ยมันจะตึงพอดี เดี๋ยวเราลองดู จะทำให้ดูนะ โอ้ยหมุนติ้วเลยเว้ย สมมติว่า เราเอาให้ต่ำลงมาหน่อยนะ แล้วเราเนี่ยเห็นไหมมันเกินนะ อันนี้คือเกินนะ
อันนี้เกิน
นะคราวนี้เราลองปั่นดูไปดูนะว่ามันจะเป็นยังไงปั่นให้ดู ให้ดูนะ จะเห็นได้ว่า ขามันหย่อน
อืมใช่
เห็นไหมมันหย่อนจริงๆเห็นไหม
ขาไม่สวยเลย
มันทำให้เรารู้สึกว่า ตรงนี้เห็นไหมมันหย่อน
ใช่
หย่อนไปเห็นไหม มันจะไม่พอดีคือมันจะไม่ตึงพอดีแต่ถ้าเราเอาสูงล่ะ อ่ะ เอาสูงสักนิดนึงนะ
สูง
เนี่ยไม่ถึงนะ
นี่ไม่ถึง
ไม่ถึงเลยเนี่ยต้องเอื้อมนะเห็นไหมไม่ถึงเลย
นี่นี่คือเอื้อม
เห็นไหม
ตึงสุดแล้วแขน
เอื้อมนะตึงเกินเลยนะ จะดูนะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะฮะ มันจะตึงเกินเห็นไหม เปลี่ยนเลย นะ
ถ้าดูขาใช้ปลายเท้าแล้ว
เออมันจะจุดปลายเท้าแล้วมันจะจุดมันจะเห็นไหมตึงเป๊ะเลยทำให้การปั่นไม่ ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร
ออกแรงไม่ได้เลย
อ่านะมันออกแรงแค่ปลายเท้าเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเป็นการวัดเบื้องต้นที่ใช้ได้นะ
ใช่
ที่โอเคนะที่เราได้ยินมาหรือว่า ได้สูตรมาคือประมาณนี้
ใช่
เห็นไหม มันก็จะพอดีขาเราจริงๆเนาะ ถือว่ามันได้ออกแรงหรือได้เนี่ย พอดี นะ
ใช่
นะตึงพอดีด้วยแล้วก็ตำแหน่งขาเราวางที่ได้ถูกต้องด้วยให้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า นี่ฮะ
เออ
เดี๋ยวจะพาไปชมวิวกันเนาะ โอเคไหม นี่ พอดีไหม ได้นะ ได้เลยใช่ไหม อ่านะแสดงว่า ทฤษฎีนี้ใช้ได้นะ นะลองดู นะลองวัดให้พอดีพอดีอ่า โอเคไป ถือว่ามันใช้ได้นะ มันเป็นการวัดเบื้องต้นนะ ใช่ไหม ในการให้เราหาหาหาตำแหน่งเบื้องต้นแต่ว่า เอาให้ชัวร์ๆเราคือเราควรจะปั่นดีกว่านะปั่นแล้วลองปั่นดูว่าให้มันพอดีเหมาะสมเนาะ ไปยัก ชลพฤกษ์รีสอร์ทนะ เป็นทางหลวงสามสามทางหลวงชนบทนะฮะ ทางเล็กนิดเดียว ทางนี้ไปรังสิตนครนายกออกไปข้างนอก
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
ไปปั่น นะลองดูนะ